วันที่เจ็ดที่แปด มิถุนายนอยากจะพาโยมมาถือธุดงควัตรนอนกลางดินกินกลางทรายถือว่ายังสามารถเดินทาง ยังสามารถมาปฏิบัติได้อยู่มาร่วมกันได้อยู่อยู่ในตรงที่เราจะ ลงสถานที่ทำอุโบสถกันคือตำแหน่งนี้ พยายามตอนนี้คณะช่างเราก็เร่ง เชิญชวนพุทธศาสนิกชนลูกศิษย์หลวงพ่อมากางเต็นท์นอนกลางดินนี่แหละกุฏิถาวรพระคุณเจ้าพระไทยน่าจะได้ลงหลักปักฐานกันเสียทีตื่นเต้นและก็ดีใจเหลือเกินจะมีกุฏิเป็นของตัวเอง ใครมีความประสงค์อยากแก้กรรมมาทำแท้งกับอาตมานะโยมนะ ประกาศพระศาสนาครั้งแรกเนี่ยมีคนฟังอยู่แค่ห้าคน จะมีกุฏิขึ้นสิบสามหลังในโซนของกุฏิหมู่เรือนไทย แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเดียวหลายๆท่านยังติดต่อเข้ามาว่าจะขอเข้ามาปฏิบัติได้ไหมจะมา
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ
สุขังปริภูชันโต
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ครับเจริญพรคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกท่านประเคน
ขอนั่งอย่างนี้นะ
ภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ
อาจารย์ไปทางนี้นะ
นิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารขออนุโมทนาเจ้าภาพศรัทธา ทุกทุกท่านผู้มารับภาระธุระดูแล พระคุณเจ้าพร้อมทั้งคณะผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันครับ ก็ ระยะเวลาแป๊บเดียวสิบห้าวันแล้ว ครับ ทาง คณะผู้ปฏิบัติธรรมก็ถึงเวลางวดแล้วเหมือนกันครับ นั้นก็ ขออนุโมทนาขอบคุณศรัทธาเจ้าภาพทุกๆท่านที่ได้มา ช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงดูแลพระคุณเจ้าพร้อมคณะญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอเราท่านได้อนุโมทนาสาธุการได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ ครับ งาน ปฏิบัติธรรมสิบห้าวันนี้ถือว่าเป็นงานซ้อม ซ้อมเพื่อรับสี่ สี่สิบเก้าวันทีนี้ ครับหลังจากวันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนมกราคมไป จนถึงเดือนมีนาคมก็จะเป็นงานปฏิบัติธรรมใหญ่ สำหรับพุทธสาวิกา หลักสูตรแม่ชีแม่ชีล้วนๆเลยครับ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบท่าน ตอนนี้ตัวเลขกำลังบวกลบอยู่ บวกขึ้นไม่มีลบตอนนี้ครับ ปัญหาเรื่องเดียวหลายๆท่านยังติดต่อเข้ามาว่าจะขอเข้ามาปฏิบัติได้ไหมจะมาเพิ่มได้หรือเปล่า ครับ ต้องขอแจ้งข่าวว่าต้องต้องเป็นรุ่นสองแล้วล่ะเพราะตอนนี้ที่อยู่ที่อาศัยยังไม่พอเพียงครับ แต่ถ้ามาลำบากสักนิดนึงไกลห้องน้ำได้ก็ ถือว่ายังสามารถเดินทาง ยังสามารถมาปฏิบัติได้อยู่มาร่วมกันได้อยู่ แต่ว่าถ้าอย่าง กุฏิที่พักตอนนี้สามารถรองรับได้ถ้วนๆก็หนึ่งร้อยชีวิตครับหนึ่งร้อยท่าน อย่าง หมู่พระเจ้าพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากศรีลังกาเมื่อกี้เมื่อ หลักสูตรที่แล้วก็มาหนึ่งร้อยกว่าที่อยู่ที่พักก็ ถือว่าแน่นพอสมควรฉะนั้นถ้าถึงขั้นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ต้องขยายอาจจะต้องขึ้นพักบนกุฏิศาลาสองชั้น ครับแต่ก็จะเป็นความลำบากเรื่องการเดินทางเข้าห้องน้ำไกลซะหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้าตัดความลำบากเหล่านั้นออกได้ก็ถือว่ายังสามารถมาปฏิบัติอยู่ด้วยกันได้ครับ พยายามตอนนี้คณะช่างเราก็เร่ง ช่างนี่ สามคณะ ทำงานอยู่ในวัดตอนนี้ครับมีคณะหนึ่งกำลังทำกุฏิ เมื่อวานขนกุฏิออกไปหนึ่งหลังโยมว่าโอ้ มาอีกแล้วพระตองเหลืองซีซั่นห้า ขนกุฏิกันอีกแล้ว พอถึงหน้าหนาวปุ๊บเราก็อพยพกันทีหนึ่ง นิมนต์ครูบาอาจารย์ครับผมนิมนต์ลงพิจารณาภัตตาหารครับ เมื่อวานนี้ขนกุฏิออกจากส่วนที่ คณะช่างบ้านเรือนไทยกำลังลง กำลังเทเสาเทฐานจะมีบ้านเรือนไทยขึ้นในส่วนของข้าง ป่ามะม่วงฝั่งหลังป่าฝรั่งนั่นอีกสิบสามหลัง สิบสามหลังที่แรก ทำสัญญาไปสิบห้าหลังแต่ดูพื้นที่แล้วไม่สามารถลงได้ลงได้มากสุดสิบสามหลังหลวมๆครับไม่แน่นจนเกินไป ก็เลยว่าอย่างนั้นขอเป็นสิบสามหลังเถอะ ทีมหนึ่งก็กำลังทำเรื่อง กุฏิสิบสามหลังอยู่แล้วก็อีกคณะหนึ่ง ทำกุฏิสิบแปดหลังส่วนของพระไทยส่วนของฝั่งโน้นหลังคาแดงๆอยู่ครับอันนั้นเป็นส่วนของ กุฏิถาวรพระคุณเจ้าพระไทยน่าจะได้ลงหลักปักฐานกันเสียทีตื่นเต้นและก็ดีใจเหลือเกินจะมีกุฏิเป็นของตัวเอง ที่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนอีกแล้ว เป็นคณะศรัทธาจากคณะผู้ปฏิบัติธรรม คณะมักง่ายนำโดยคุณธนวัฒน์กิติบรรพชาพร้อมคณะกัลยาณมิตรพี่น้องครับหาปัจจัยมาร่วมกันมาช่วยกันเป็นกุฏิตอนนี้ได้เก้าหลัง ครับกำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเดินทางมาจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ มาทำแท้งน้ำ ใครมีความประสงค์อยากแก้กรรมมาทำแท้งกับอาตมานะโยมนะ ชวนโยมชวนโยมทำแท้ง ทำแท้งแท้งนี่ จุน้ำได้ห้าหมื่นลิตร เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนน้ำท่วมน้ำเป็นอัมพาตทั้งวัดเลย อย่าว่าแต่น้ำท่วมเลยเนาะตอนนี้ทางฝั่งกุฏิทัศบารมีกุฏิสมเด็จก็บางวันก็เป็นอัมพาตเหมือนกัน เพราะเราต้องขับเคลื่อนน้ำด้วย ด้วยปั๊มน้ำแต่ถ้าเอาขึ้นแท้งแชมเปญถังสูงก็ไม่ต้องเคลื่อนด้วยด้วยเครื่องสูบอีกแล้วไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำอีกแล้วฉะนั้นก็จะมีคณะช่างอยู่สามคณะที่กำลังทำงานอยู่ในวัดเพื่อจะเตรียมการให้พร้อมเตรียมการให้ทันรับหมู่แม่ชีแล้วก็ คณะพระสงฆ์ที่จะเดินทางมาจากประเทศทิเบตมาจากประเทศศรีลังกามาจากประเทศอินเดียแล้วก็พม่าที่จะเดินทางมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ และเตรียมการที่จะรับพระคุณเจ้าที่จะเดินทางมาจากประเทศอินเดียจากลาวจากเวียดนามจากโรมาเนียที่จะมาในช่วงเดือน มีนาคมครับในช่วงเดือนมีนาคมก็จะตอนนี้เมื่อวานท่านก็ไปประชาสัมพันธ์ติดต่อกันทางรัฐคุชราชที่อยู่ติดกับประเทศปากีสถาน <coughs> ส่งข่าวกันมาว่าคุชราชมายี่สิบห้าครับส่วนมุมไบกับอรังคบาทนี่ตัวเลขยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ สามสิบ สี่สิบ อยู่ในช่วงนี้ครับท่านถามว่าถ้าน้อยกว่านี้อาจารย์ไพโรจน์ยินดีไหม ผมบอกว่ามาคนเดียวมารูปเดียวก็สอนรูปเดียว ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรง ประกาศพระศาสนาครั้งแรกเนี่ยมีคนฟังอยู่แค่ห้าคน อย่างพวกเรามากันสิบสี่ สิบห้าท่านนี่อาตมาถือว่าเป็นกำไร เป็นกำไรเพราะมากกว่าพระพุทธเจ้ามาฟังมากกว่าปัญจวัคคีย์มาฟังเทศพระเจ้าครั้งแรกเนี่ยห้าท่านนะ ฉะนั้นถือว่าอย่างนี้ท่านจะมาสักกี่ท่านกี่รูปเราก็สอนมาตรฐานเดิม ก็คือมาเท่าไหร่จะมาจำนวนเพียงใดเราก็ยังสอนด้วยหลักสูตรเดิมมาตรฐานของเราอย่างนี้ครับฉะนั้นถือว่าจะมาเท่าไหร่ก็ตามก็ยังรับได้อยู่ครับก็ยังรับได้อยู่ กุฏิก็เลย พร้อมขึ้นจะขึ้นพร้อมกันปีหน้าปีหน้า จะมีกุฏิขึ้นสิบสามหลังในโซนของกุฏิหมู่เรือนไทย แล้วก็จะมีกุฏิพระคุณเจ้าขึ้นอีกสิบแปดหลังในโซนของกุหมู่กุฏิพระไทยแล้วก็จะมีหอฉันสองชั้นขึ้นทางฝั่งนี้ครับ แล้วก็มีอุโบสถ วันที่เจ็ดที่แปด มิถุนายนอยากจะพาโยมมาถือธุดงควัตรนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่ในตรงที่เราจะลงสถานที่ทำอุโบสถกันคือตำแหน่งนี้ อยากมา เชิญชวนพุทธศาสนิกชนลูกศิษย์หลวงพ่อมากางเต็นท์นอนกลางดินนี่แหละครับทำความภาคความเพียรภาวนากันอยู่กลางดินนี่แหละกันหัวใจใส่แผ่นดินเพื่อจะเป็นอุโบสถในวันที่เจ็ดที่แปดมิถุนายนปีหน้า ฉะนั้น จะมีศาลาสองชั้นขึ้นฝั่งนี้เป็นหอฉันข้างล่างจะเป็นหอฉันข้างบนจะเป็นหอปฏิบัติครับกว้างกว่าเดิมกว้างกว่าที่เคยเป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็มีอุโบสถสองชั้นที่อยู่ตรงนี้ครับ ฉะนั้น <coughs> ประกาศประชาสัมพันธ์เตรียมปัจจัยไว้นะโยมนะ <laughs> ปีหน้าคงจะกวนกระเป๋าโยมพอสมควรอยู่ครับเพราะว่าสถานที่สงสารหมู่พระเจ้าพระสงฆ์ท่านมาประพฤติปฏิบัติฝนตกมาก็มีแมงเม่านะฝนตกมาเป็นแมงเม่าฝนไม่ตกเป็นยุงครับมีสองอย่างดังนั้นปีหน้าก็มีแผนที่จะสร้างสถานที่เอาไว้อนุเคราะห์ดูแลพระคุณเจ้าที่มาประพฤติปฏิบัติครับขอลำดับถัดไปขอนิมนต์หลวงปู่ได้นำพาคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนเจ้าภาพทุกท่านได้สวดลักขีเป็นลำดับสืบไปครับผม
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร